สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วจ้ะ แนะนำชื่อ
น้องอุ๋งอิงพาเพลินนะคะ
เออน้องอะไรจ๊ะ
น้องนุ่มนิ่มค่ะ
อันนี้น้องอะไรคะ
เอ้ากูได้กระโดด
น้องน้ำมันพาย
เอ้ย อันนี้จะตั้งซื้อขอยไว้ยังเดี๋ยวก่อน
ตั้งกูไปกระโดด
น้ำปลาร้า
ป้าซื้อน้ำปลาร้าสั่นได้ซื้อใหม่เลยเด้อบ่แม่นบ่แม่นน้ำฝนนะคะเพราะยังสายันตั้งให้ซื้อน้ำปลาร้าว่าซั่น
อ้าว เป็นแต่แซ่บด้วยค่ะแม่
ตำมะฮงบ่ลองขาดบ่ได้เด้อจ้ะคือน้ำปลาร้า
นี่กินทุกมื้อ
รสแซ่บเลยดีว่ะ
มือละสี่โล
ปลาร้าปลาร้าแบบว่า
โอ้ย อย่าให้โอเองทำตำเลยมันเข้มมาก
แม่
อ่า
หืม
ฝีมือขึ้นแล้วนะ
เหรอ
ใช่อร่อย
อืม
น้ำตาลครึ่งกิโลค่ะแม่
นี่ขนาดทอดไข่นะคะเค็มมาก
ค่ะ ใช่ไหม
มันขี้ทีเด้อ
เมื่อกี้นี่เหรอ
เออ
ไม่แต่
แม่ แต่อะไร
อันนี้อร่อยแล้วนะคะ พัฒนาฝีมือขึ้นแล้วค่ะ
เหรอ
ก็เรื่อยๆค่ะ
พัฒนาฝีมือนะจ๊ะ
สวัสดีครับเฮงๆ
สวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้โห
วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วชื่อว่าฮิกินะครับ
ชื่อว่าคนคือดื้อใช่ไหมครับ
ฮะ
ว้าว
ตอนนี้ไม่ดื้อแล้ว
อ่า ฝากอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์แล้วก็กด
อืม
กด subscribe
กระดิ่งนะครับผม
โอ้ย หายใจทางไหนเนาะกูบอกไปซะเนาะกูฟังกูบ่ทันฟังไว้เนาะกูขัดกระจับใจอยู่ วันนี้เฮาเฮาจะมาซื้อกับเฮาซื้อผักมากับเป็นกับแกล้ม ปีใหม่ปีนี้เฮาเฮาบ่ได้ย่างหมูย่างแมวแต่ว่าเฮาเฮา
กินผัก
ยัง
ผักล้วนๆ
ว่าค่ะแม่
เราต้องย่างหมาเถอะนะแม่
โอ้ตาย
นี่ไงหมาไอ้เห่าดิเห่าดิ
อ้าวน้องน้ำมันพาย
สวดๆให้หมาเด้
น้องน้ำมันพายนี่ก็คือคือแท้เหรอ
สวดๆให้หมาเด้
ยัง
เนี่ยเขาตบมือให้แล้ว ติดตามไลฟ์สดด้วยนะจังแป๊บหนึ่ง คลิปนี้ก็สิไว้ลงมื้ออื่นตอนเช้าเพิ่นหงก็มา แต่ว่าเฮาสิพาไปซื้อผัก
กับแกล้มนะคะ
อืมซื้อปูพาเขาเออ กับแกล้มซิบ่มีบ่มีเนื้อบ่มีปลา มีแต่ผักล้วนๆนะจ๊ะยำไหม
น้องน้องอะไรนะน้องน้ำน้องน้ำมันพาย
เฮ้ยผู้ใดยำแซ่บสองคนเนี่ย
หนูทำกับข้าวไม่เป็นเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
เอา
แม่แม่ไม่ไว้ใจ
แหม แหมไม่ต้องนะ กูไม่ไม่เอานะ กูทำบ่อยแล้วนะ
หนูเตรียมให้ได้หนูเป็นผู้สวยกุกได้
โอ้สุดท้ายมากูคนกูเฮ็ดคือเก่าจ้ะ อ้ายบ่แล้วอีกแล้ว
สั่งได้เบิร์ด
สุดท้ายมันก็เฮ็ดเองคือเก่าซุคนค่ะ
ทำไมพี่ปากไม่แดงเหมือนแม่เลยเนาะ
คน
คนละสีนะ
นี่
เนาะ
คนสวยอย่างพวกเธอทำกับข้าวไม่เป็น มันก็ไม่เป็นไรหรอก
แม่ก็อยากทำเป็นนะคะ แต่มันทำแล้วมันกินไม่ได้ มันก็ไม่น่าทำอยู่ปะ
เนาะ
ใช่
ปกติเขาว่าเฮงๆครับไม่ต้องเคาะมันดังลูก
เออก็ได้ก็ได้
โอเค คนสวยไม่ต้องทำอะไรนั่งที่ไหนก็น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อืม
พูดจาน่ารักจังเลยเนาะแม่เนาะ อย่างนี้หน้ามาแวะทุกวันทุกวัน
เขาเรียกว่า เนี่ยไม่ต้องมาแวะหรอก
สวยและยังใจดีและน่ารักอีกต่างหาก
จัดไปผักล้วนๆ ทำอะไรกินผักล้วนๆนะคะทุกคน โอ้ยแก้มฉัน โอ้ย ปากฉันแดงกว่าเพื่อนเลย
ใช่
มือเปล่า
ชอบ ปากเจ็บมาก มันได้แซ่บ
แซ่บไหม
เดี๋ยวเราจะติดต่อกันเอ้ยไม่ติดตามกันไปอีกคลิปนึงเนาะแต่ปากเราก็จะเปลี่ยนสีไปหน่อย
ใช่ เดี๋ยวไลฟ์สด
เพราะว่า
เบอร์
ไม่ได้แม่กับลูกแม่จะกินลูกขนาดนี้ไม่ได้ เอาสีเสื้อค่าแม่ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ แดงเจ๊ดเลยนะจ๊ะ
ใช่
เดี๋ยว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 เจอกันที่ไลฟ์สดคืนนี้นะจ๊ะ แต่คลิปนี้จะเอาลงพรุ่งนี้ตอนเช้า
ค่ะ
แต่ว่าคือให้ทุกคนลิปแดงอันนี้สีส้ม
อ่ะ
อืมอ่ะแดงไหม
เดี๋ยวแดงไหมคะ
ชมพูซีด
อืมอันนี้ซีดไปหมดเลย
มันต้องแจ๊กกว่านี้อีก ใช่
ใช่
เจ๊ดนี่
สีแม่เต็มกว่า
แต่เขาเอาสีเสื้อขาว
ดูไหนดูสิ
สีเสื้อเขาได้
เอออันอันนี้เอาเลยสีอะไรค่าขอ
อันนี้ขาว
สีเอ้าน้ำมันพายคืออย่างเดียวก็
หืม สีหน้านวลส่วนอายไว้แน่เท่านั้นเด้อ
อ่า แพ้แล้วเรา
เอาตอนนี้เราจะลงตลาดแล้วนะทุกคนค่ะ